สวัสดีครับคุณครู แม่ไม่เจอกันตั้ง 10 ล้านวิ
สวัสดีครับ เมื่อกี้หลุดไปแป๊บหนึ่งเนาะ
หลุดไปแป๊บหนึ่งมาเรียนวิชา
หนึ่งอะไรนะ
หลุดไปแป๊บหนึ่งเข้าซูมรอบที่2แล้ว
<laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ เสียงคุณครูยังค้างอยู่ไหมเอ่ย
ไม
ใช่แล้วค่ะ
่
ได้แล้วใช่ไหมโอเค แป๊บนึงนะครับ ใช่หนังสือเล่มนั้นเลยนะชาเนาะ ก็ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในหนังสือนะครับเนาะตอนนี้เรามาท่องสูตรคูณแม่แปดไปพร้อมกันก่อนนะครับเนาะสูตรคูณแม่แปด
หนูเปิดแล้ว สูตรคูณแม่แปด
ครูแม่แปด
8 1 8
8 1 8
8 1 8
8 2 16
8 2 16
8 2 16
8 3 24
8 3 24
8 3 8 3 24
8 4 32
8 4 32
8 4 3
8 5 40
8 5 4 40
8 5 40
8 6 48
8 6 8
6 48
8 7 56
8 7 56
8 5
8 8 64
8 8 6 14
8 9 72
7
8 9 72
ไม่ใช่แม่เจ็ด
80เป็น 80
8
8 4 8
10
81เป็น 88
81 88
8
82เป็น 96
82เป็น 98
8 96
โอเคนะครับเนาะก็จบแล้วนะครับสูตรคูณแม่แปดนะวันนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ
ยังเรียนต่อนะครับ
จบแล้วออกได้
<laughs> ไม่ใช่จบเนื้อหานะครับเนาะ สูตรคูณแม่แปดก็ผ่านไปแล้วนะครับวันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเนาะเรามี เรื่องที่เกี่ยวพันกับสูตรคูณด้วยนะครับเนาะ ให้เด็กๆนะครับหยิบหนังสือคณิตศาสตร์นะครับขึ้นมาได้เลยเนาะเปิดหน้าที่11นะครับ
เปิดหน้าที่ 11 แล้ว
เป็นเรื่องของการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะครับเนาะก็เนื้อหา
หนูเปิดเตรียมไว้แล้ว
วิธีทำเนี่ยเนาะก็คล้ายๆกับเมื่อวานเลยนะครับคล้ายกับเมื่อวานเลยเนาะ แป๊บนึงนะ ชื่อ โอเคนะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของการหารนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการหาผลหาร โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะครับ เด็กๆเนาะเปิดไปหน้าที่ 11 นะ เปิดไปหน้าที่ 11 นะครับ
เปิดเรียบร้อยแล้วครู
ดีมากเลยเนาะวันนี้เราจะทำกัน3หน้านะครับ ก็คือหน้าที่ 11 12 แล้วก็ 13 นะครับ11 12 แล้วก็
โอ้โห
13 นะ เหมือนจะเยอะแต่ว่าไม่ยากนะครับ เชื่อว่าทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับเนาะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มีใครยังไม่เจอหน้าที่ 11ไหมเอ่ย ถ้าเจอกันทุกคนนะครับ
ดู หน้าที่9ถึง10หน้าที่9ถึง15 ค่ะ
แกะเปิดออกดีๆยังไม่ได้ล้างส้ม
หน้าที่ 11ครับตอนนี้เนาะ
หนูทำแล้วอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
นะ ทำเสร็จหมดแล้วนะโอ้ เดี๋ยวดูไปด้วยกันก่อนก็ได้
ที่ครูส่งมา
อ๋อครูส่งมาเผื่อให้ทำไว้3 ชั่วโมงนะครับจะได้ปริ้นทีเดียวออกมาเลยเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรดู
หนูทำหนึ่งหน้าที่
ได้นะ นะครับ เรื่องของการหารนะครับ เรามาทวนกันนิดนึงนะครับเนาะเมื่อวานเนี่ยเราได้เรียนกันไปใช่ไหมเขาบอกว่าผลคูณหารตัวคูณเท่ากับตัวตั้งใช่ไหมแต่ถ้าผลคูณหารตัวตั้งเนี่ยก็จะเท่ากับตัวคูณนะครับทีนี้ เรื่องของวันนี้เนี่ยเนาะมันก็คล้ายๆกับเรื่องเมื่อวานนะครับมาดูเลยเนาะข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะครับมาดูข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งนะครับ มี8หาร2เท่ากับ สี่เหลี่ยมนะครับ8หาร2เท่ากับสี่เหลี่ยม8เนี่ยเป็นตัวตั้งนะเด็กๆจำไว้นะ8เป็นตัวตั้งนะครับอ๋อส่วน2เนี่ยเป็นตัวหารนะครับ ส่วน2เป็นตัวหารนะครับ เนาะอันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์เขากำหนดมานะครับ8หาร2เท่ากับจุดๆเท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับทีนี้มาดูบรรทัดต่อมานะครับเนาะบรรทัดต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณใช่ไหม2คูณจุดๆเท่ากับ8นะครับ2จุดๆเท่ากับ8เราก็จะต้องมาหาว่า2คูณอะไรได้8นะครับเนาะในหนังสือของนักเรียนเนี่ยในข้อที่1เนี่ยเขามีสูตรคูณมาให้ด้วยนะครับสูตรคูณแม่2เนาะเด็กๆช่วยกันตอบหน่อยว่า2คูณอะไรได้8เลย
สี่
2 คูณ
สี่
4ได้8นะครับเนาะ
สี่
เราก็เขียนเลข4ลงไปได้เลยนะครับเราเขียนเลข4ลงไปได้เลยนะครับ
ข้างล่างมันก็มีบอกไม่ใช่เหรอ
เขียนเลข4 ลงไป ใช่มันมีบอกด้วยนะครับเนาะก็ดูได้เลยนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งข้อที่หนึ่งหนูเขามี
2 เนี่ยเป็นตัวตั้ง นะ 2เนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับ
อันที่หนึ่งเขาทำไปแล้ว
ส่วน4เนี่ยเป็นตัวคูณนะครับส่วน8เนี่ยเป็นผลคูณนะครับดังนั้น8หาร2เท่ากับจุดจุดจุด8เนี่ยเป็นผลคูณใช่ไหมหาร2ก็คือตัวตั้งนะผลคูณหารตัวตั้งจะเท่ากับตัวคูณใช่ไหม ในข้อนี้ตัวคูณคือเลขอะไรเอ่ย
สี่
สี่
4ใช่ไหมก็เขียนเลข4ลงไปได้เลยนะครับเนาะ ดังนั้นข้อนี้นะครับ8 8หาร2เท่ากับ4ใช่ไหมอันนี้เป็นตัวอย่างที่เขามีอยู่ในหนังสือเด็กๆอยู่แล้วใช่ไหม มีเฉลยอยู่ในหนังสือเด็กๆอยู่แล้วใช่ไหม
ได้
ทีนี้เรามาดูข้อ2นะครับเรามาดู
แล้ว สี่
ข้อ2ครับเอา15หาร5นะ15ก็คือตัวตั้งใช่ไหม5ก็คือตัวหารใช่ไหม วิธีการคิดนะครับเด็กๆเนาะไอ้ตรงนี้เราจะต้องดูว่านะครับตัวหารนะตัวหารก็คือเลข5เนี่ยเนาะไปคูณอะไรแล้วจึงได้เท่ากับตัวตั้งนะครับก็คือต้องดูว่า5เนี่ยเนาะ5เนี่ยไปคูณอะไรแล้วได้เท่ากับ15นะครับก็จะสามารถมาตอบบรรทัดที่2นี้ได้นะครับเนาะเรามาดูกันนะครับ5คูณจุดจุดจุดเท่ากับ15 5คูณอะไรเท่ากับ15เอ่ย
สาม
เก่งมากครับเจ้านายขอบคุณครับเนาะ5คูณ3เท่ากับ15นะครับเนาะอ้าว5ในที่นี้เนี่ย ในบรรทัดที่2นะครับ5ในบรรทัดที่2เนี่ยก็จะครับส่วน3ก็จะคือตัวอะไรเอ่ยต
โอั
วคูณใช่เท่ากับ15 15คือผลอะไรเอ่ย
ผลลัพธ์
ไม่ใช่ผลลัพธ์ไม่ใช่ผลลัพธ์ ผลอะไรเอ่ย
ผลคู
ผลคูณนะครับเนาะผลคูณนะครับ
ผลคูณ
ทีนี้ ดังนั้น15 15คือผลคูณใช่ไหมหาร5ก็คือตัวตั้ง ผลคูณหารตัวตั้งนะครับ15หาร5นะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ผลคูณหารตัวตั้งหารตัวตั้งจะได้เท่ากับตัวคูณ
สาม
สาม
ก็คือได้เท่ากับ3นั่นเอง
สาม
นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะ ดังนั้นนะครับ15หาร5ได้เท่ากับ3นะครับเอาเด็กๆก็เขียนเลข3ลงไปได้เลยนะ
คุณทำกี่หน้า
วันนี้ทำกี่หน้าเอ่ย
สามหน้า
หน้านะครับหน้า11 12 13นะครับข้อ2มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ยข้อ2ถ้าไม่มีคุณครูไปต่อแล้วนะ ใครสามารถทำได้ด้วยตัวเองนี่ทำไปก่อนได้เลยนะครับเนาะ แล้วเดี๋ยวพอครูพาเฉลยไปเรื่อยๆเนี่ยก็ดูไปดูด้วยก็ได้นะครับว่าที่เราทำไปเนี่ยถูกหรือเปล่าเนาะ ใครคิดว่าตัวเองเข้าใจแล้วก็ลองใช้ความเข้าใจของตัวเองเนี่ยลองทำไปดูได้นะครับส่วนใครที่โอ้โหคุณครูหนูยังแม่รู้สึก ยังไม่ชัดเจนเลยนะครับก็ทำไปพร้อมกับคุณครูก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อ3
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนผลคูณอันไหนผลหาร
พอครูเฉลยข้อไหนก็ย้อนกลับมาดูข้อนั้นไงเนาะ ทีนี้ข้อที่3ในหน้า11นะเด็กๆข้อที่3ในหน้า11เนาะ20หาร4เท่ากับจุดๆนะ20เป็นตัวตั้งเนาะแล้ว4นี่เป็นตัวหารนะครับเด็กๆเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูว่า4คูณอะไรได้เท่ากับ20นะ4คูณอะไรได้เท่ากับ20เราก็จะได้คำตอบใน บรรทัดที่2อันนี้นะครับอ๋อมาดูกันหน่อยครับ4คูณอะไรได้เท่ากับ20เอ่ย
ห้า
4 คูณ 5
4 5 20ใช่ไหม4คูณ5ได้20เนาะ4 5 20นะก็เขียนเลข5ลงไปได้เลยเนาะ เขียนเลข5ลงไปได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับดังนั้นเนาะ20หาร4เท่ากับจุดๆ ครับ ใครเรียกคุณครูแล้วก็เสียงหายไปเลยเนาะ20 20ก็คือผลคูณใช่ไหม4ก็คือตัวตั้งผลคูณหารตัวตั้งจะได้เท่ากับตัวคูณใช่ไหม ตัวคูณในข้อนี้ก็คือเลขอะไรเอ่ย เลข
เลข5
5นะครับเราก็เขียนเลข5ได้เลยนะดังนั้น 20หาร4เท่ากับ5นะครับเนาะ20หาร4เท่ากับ5นะครับ
ก็คุณคูณนี่คือ8
เด็กๆดูนะถ้าเกิดเราเจอโจทย์ปัญหาการหารใช่ไหม เราเจอโจทย์ปัญหาการหารนะครับเนาะสมมุติเขาตั้งมาแบบนี้20หาร4ใช่ไหม
แล้ว
เนี่ยก็คือเราสามารถไปหาว่า4คูณอะไรได้20เนาะ ก็ ตอบตัวนั้นนะ
6
ได้เท่ากับผลหาร นั่นเองนะนี่มันคือความสำคัญของการหารและการคูณนะเด็กๆเนาะถ้าเกิดข้อไหน ข้อไหนเขาไม่มีไอตัวคูณมาให้เราดูเนี่ยเนาะข้อไหนเขาไม่มีตัวคูณมาให้เราดูเขาตั้งมาเลยว่า20หาร4เท่ากับจุดๆๆโอ้โหเนาะเราก็ต้องไปดูเลยว่าเอา20คูณอะไรแล้วมันจะได้เท่ากับ4คูณอะไรแล้วมันจะได้เท่ากับ20เนี่ยก็จะคือคำตอบของ ข้อนั้นนะครับน้องก็จะ
ห้าคูณอะไรได้
ครับ
35 5คูณอะไร
เดี๋ยวมาดูนะครับเนาะข้อ4นะข้อ4
5คูณ7ได้35
48หาร8นะ48หาร8เท่ากับจุดๆๆนะครับเราก็จะต้องไปดูว่า
ครูดุ๊กหนูขอไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ได้เลยค่ะ 8คูณอะไรได้เท่ากับ 4
7 เอาเข้ามา8คูณ6ค่ะครู
8คูณ6ก็8 6 48แล้วก็เขียนเลข6ลงไปได้เลยนะครับ ดังนั้นนะดังนั้น48หาร8นะครับ48หาร8ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หาย
6 6ค่ะ6
เท่ากับ 6เนาะ48เนาะก็คือผลคูณใช่ไหมหารด้วยตัวตั้งนะผลคูณหารตัวตั้งนะครับก็จะได้เท่ากับตัวคูณในข้อนี้ก็คือ
กับหก ใช่ค่ะ
6นั่นเองเนาะ48หาร8เท่ากับ6นะครับ ยากไหมเอ่ย
7
ยากค่ะ
คูณอะไรได้ 56 ยากค่ะ
ไม่ยากเลยนะถ้าเกิด ต้องสูตรคูณได้ตามสูตรคูณได้เนี่ยเราก็จะ
ไม่ยากต้องสุดคูณได้
เพราะว่าอีกหน้าหนึ่งมัน
สามารถหา
หนูจำไม่ได้แค่แม่7คูณ8ได้56
ถ้าเกิดเราจำสูตรคูณไม่ได้นะเราก็ดู มันจะมีตารางสูตรคูณเนาะในหน้า
8คูณอะไรได้ 10
13อยู่นะครูจำไม่ผิดเนาะ
8คูณอะไรได้10
หนูไม่ทันหน้า11
ไม่ทันหน้า11ใช่ไหมมาดูนะครับ
8 คูณ3ได้ ครูค่ะหนูทำเสร็จหมดแล้วค่ะ
เสร็จหมดแล้วแล้วอยากถ้าถึงหน้าที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยครับ
เสร็จแล้วครูดุ๊กหนูเหลือแค่ข้อเดียวเฉยๆ
ถึงหน้าที่ 3 ค่ะ
13แล้วใช่ไหมถ้าเสร็จแล้วอยากพักก็พักก่อนได้เลย
เขียนได้ถึงหน้า12 แล้วเนี่ย
ครับเนาะ ทำเสร็จแล้วแสดงว่าเข้าใจวิธีคิดดีแล้วเนาะตรวจทานให้ดีนะ
หนูไม่ได้ทำได้นะหนูทำอันนี้หนูทำจริงเพราะครูดูขอให้ทำสามหน้า
เสร็จแล้วแปลว่าไม่
คุณ
เอส
ครูสวัสดีค่ะ
ว่าทำ
สวัสดีครับทัพทีมเนาะไปต้องสูตรคูณรอเพื่อนนะทัพทีม
ว่าเสร็จแล้วค่ะ
11ได้ 3ค่ะ
ครับ
งงเลย
ใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย
อันนี้ต้องรอคุณทุกไปเพราะหนูถึงหน้า13แล้วครูยังถึงหน้า11อยู่เลย
ไหน หน้า11มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย ไม่มีครูไปต่อนะครับ
ไม่มีแล้วครูดู
หน้า 12นะครับ หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวก่อนครูดุ๊ก หนูถึงหน้า 12 แล้วนะ
นะครับเนาะเหมือนเดิมเลย18 หาร 9 18หาร9ใช่ไหมเราก็จะต้องไปดูว่า9เนี่ยคูณอะไรถึงได้18ใช่ไหม9คูณอะไรได้18เลยเด็กๆ
เอ็ดหน้า 12แล้ว 9 คูณ 2ค่ะ
สอง
9 1 9 9 2 18นะก็เขียนเลข2ได้เลยนะครับเนาะเขียนเลข2ไปได้เลย นะ ดังนั้น
ได้ยิน
18หาร9ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
หนูไม่เคยมีข้างล่าง
2ค่ะ
บอกว่า
18 หาร 9 ได้เท่ากับ2
2 ค่ะ
หนูดูว่าถ้าเกิดเอาไว้ข้างล่างหนูจะขี้ลืม
นั่นเองนะ ถ้ามีใครยังไม่เข้าใจไหมเอ่ย
นี้ปวดหรอ ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมเนาะถ้าใครทำได้ด้วยตัวเองก็ลองทำไปดูนะครับเนาะ ใครที่ยังโอ้โหคุณครูแม่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยเนาะยังไม่ชัดเจนเลยคุณครูเนาะดูตามครูไปได้นะครับเนาะ24หาร6ใช่ไหม เราจะรู้ผลลัพธ์ว่า24หาร6ได้เท่าไหร่เนาะเราก็จะต้อง สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับก็คือเอา6นะครับ ลองดูว่าเอา6เนี่ยไปคูณกับอะไรแล้วถึงจะได้24เนาะ
6 คูณ 4
6 คูณอะไร6คูณอะไรได้ 24เราก็ท่องไปเลยนะครับมีเพื่อนบอกมาแล้วด้วยเนาะ6
6คูณ4
1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 ใช่ไหม
ครูดูหนูเสร็จหมดแล้วค่ะ
เสร็จหมดแล้วพักได้เลยนะนัชชาถึงหน้า13แล้วใช่ไหม ถึงหน้า13 แล้วตรวจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตรวจสอบตรวจทานคำตอบให้ดีนะแล้ววันนี้ในวิชาประวัติศาสตร์ยังเป็นคณิตศาสตร์อยู่นะเด็กๆเนาะเพราะว่าประวัติศาสตร์เราจบไปแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
เรียนคณิตต่อนะครับ นะครับ6 4 24
ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เหรอคะ
ประวัติศาสตร์เราเรียนกันจบไปแล้วนะครับเนาะ
เมื่อกี้ครูบอกว่าวิทยาศาสตร์อะค่ะ
วันนี้ อ๋อแล้วคุณครูพูดว่าวิทยาศาสตร์แล้วขอโทษด้วยนะครับเนาะเป็นคณิตศาสตร์นะครับ
ไปค่ะ
สวัสดีครับ6 4 24ใช่ไหมดังนั้น24หาร6นะ24หาร6จึงได้เท่ากับ4นั่นเอง
4 4
ครับเนาะได้เท่ากับ4นั่นเอง
สวัสดีครับคุณครู
ยากไหม สวัสดีครับเจ้านาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะครับ ต่อไปนะครับข้อ3เนาะน่าจะเลยคุณครูไปกันทุกคนแล้วเนี่ยเนาะ
ก็ใช่ไงหนูเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคเสร็จแล้ว
แต่ ตอบอยู่
พักได้เลยนะอีฟถ้าเกิดเสร็จแล้วเนาะ
หนูไม่ทันข้อสอง
ไม่ทันข้อ 2
ครูดูขาเสร็จแล้วค่ะ
ครับพักได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ดูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊าย
สวัสดี
สวัสดี
บาย
ครับ
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วข้างล่างข้อที่สอง
โอเคเรามาดูข้อที่3กันต้นหมากเนาะต้นหมาก35หาร5เท่ากับจุดๆใช่ไหมเราก็ต้องไปดูว่า5คูณอะไรถึงได้35นะครับ เนาะ5คูณอะไรได้35เอ่ย
5 คูณ 7
เราก็อาจจะดูจากแผ่นตารางสูตรคูณใช่ไหมเนาะหรือเราอาจจะท่องไปได้ ท่องไปเลยก็ได้นะครับเนาะเพื่อนบอกมาแล้วว่า5 7 35ใช่ไหม เราก็เขียนเลข7ลงไปได้เลยนะครับเนาะ ดังนั้น35หาร5นะจึงได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้7นั่นเองนะครับเนาะ35หาร5ก็ได้เท่ากับ7นั่นเอง ต่อไปนะครับข้อ4นะข้อ4เนาะ5656หาร7นะ56หาร7เท่ากับ จุดๆนะครับเราก็ต้องไปดูว่า7เนี่ยมันคูณอะไรแล้วได้56เนาะเอา7คูณอะไรได้56เลย
7 คูณ 8
7 8 56เราก็เขียนเลข8ลงไปได้เลยนะครับเนาะ7 8 56ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเนาะ56หาร7นะจึงได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
8
ได้เท่ากับ8นั่นเองนะครับ ต่อไป
คุณครูเสร็จค่ะ
เสร็จแล้วพักได้เลยครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต่อไป24หาร8นะข้อ5นะ24หาร8เนาะ เราก็จะต้องไปดูว่า8เนี่ยเนาะ8เนี่ยคูณกับอะไรแล้วได้24นะ8คูณอะไรได้24เอ่ย
8 คูณ 3 8 คูณ 3 8 คูณ
3
ลองดู
3
เนาะลองดูว่า8คูณอะไรได้24นะครับเมื่อกี้เพื่อนบอกว่า8คูณอะไรนะ8คูณอะไรนะ <laughs> เราก็ท่องไปเลยนะครับเนาะ8 1 8 8 2 6
8 คูณ 3
8 3 24นะครับเนาะเอาก็เขียนเลข3ได้เลยครับ8 3 24นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ24หาร8จึงได้เท่ากับ3นั่นเองนะได้เท่ากับ3นั่นเองนะครับ อ้าวทันไหมเอ่ย งั้นคุณครูไปหน้าต่อไปแล้วนะครับเนาะ มาดูนะครับ หน้าที่13นะหน้าที่13นะวิธีการก็เหมือนกับข้อที่ผ่านๆมาเลยนะครับเหมือนกับทั้งเมื่อวานเหมือนกับทั้งวันนี้ที่เราได้ทำผ่านไปแล้วเลยนะครับเนาะ21มาดูข้อ1นะครับ21หาร3เท่ากับจุดๆๆนะ21หาร3เท่ากับจุดๆๆเนาะ เราก็ต้องมาดูว่าเอา3เนี่ยคูณอะไรแล้วได้21ใช่ไหมอ้าวไหนลองตอบคุณครูหน่อยซิว่า3คูณอะไรแล้วได้21
7
7นะครับก็เขียนเลข7ลงไปได้เลยนะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับข้อ1เนาะ คำตอบก็คือนะครับ21หาร3เท่ากับ7นั่นเองนะ ต่อไปข้อที่2นะครับข้อที่2 16หาร2เท่ากับจุดๆๆเอ้าเราก็ต้องไปดูว่า2เนี่ยเขาคูณอะไรแล้วได้16นะครับ ไหนลองดูซิมีแผ่นตารางสูตรคูณอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ
5
2คูณอะไรได้16เอ่ย ดูแผ่นตารางสูตรคูณด้านล่างได้นะครับ
รู้แล้ว
รู้แล้วเหรอคูณอะไรเอ่ย คูณอะไรเอ่ย
แปด
2คูณ8ได้16นะครับเนาะเพราะฉะนั้น16หาร2จึงเท่ากับ
แปด
8 นั่นเอ
แปด แปด
งนะเก่งมากเลยนะครับเนาะเข้าใจวิธีคิดหรือยังเอ่ยเด็กๆ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วนะครับข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8ข้อ9ข้อ10นะครับลองทำด้วย ตัวเองดูนะครับเนาะ
เองตัว
ไม่ยากเลยโอเคไหม
ไม่โอเคก็ต้องโอเค
ไม่โอเคเลยนะครับลองทำดูนะครับ
2 8 16
ถ้าใครเสร็จแล้วนะครับอยากพักก็พักก่อนได้เลยนะครับ
7 2 14 หอมเบาเสียงหน่อย
<laughs> อันนี้รีโมทยี่ห้อไหนครับเนี่ย <laughs> สั่งการด้วยเสียงเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
8 8 6 8 9 8 เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ต้นหมากเป็นเทวดาเหรอ หืม
ฮี
<laughs> มีวงกลมอยู่ข้างบนด้วย โอเค
หนูออกแล้วนะ
ได้เลย
บ๊ายบายเพื่อนๆ
ไปเพื่อน อ๋อเพชรแท้ถึงข้อไหนแล้วเอ่ยเพชรแท้
ถึงข้อ8ข้อ7ข้อ10แล้วครับ
โอเคนะครับเนาะเสร็จหรือยังเอ่ยยังไม่เสร็จใช่ไหม
คุณครูลูกครับเสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับ